เห็นไฟ รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายชนิดนะครับรองรับสูงสุดถึง สิบ แอมป์ควบคุม แสงได้ด้วยมีแสง ตัวต่อมา ตัวนี้คือไฟเส้น อาร์ จี บี นะครับซึ่งมีแสงไฟ อาร์ จี บี สิบหก ล้านเฉดสีให้เลือกสั่งงานกันเลยนะครับแล้วก็สามารถรีแสงปรับแสงได้อีกด้วยมีคุณสมบัติ ซี ซี ที ก็คือมีแสงขาวแสงขาวนวลและก็แสงนวลในตัวควบคุมการทำงานผ่าน wifi สั่งงานด้วยมือถือ iOS แล้วก็ Android ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับเพราะมีคุณสมบัติ wifi และก็ Bluetooth เชื่อมต่อเสร็จสิ้นภายในไม่กี่วินาทีครับ ตัวต่อมาก็คือโคมไฟ ขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับเป็นโคมไฟติดเพดานซึ่งสามารถเปลี่ยนแสงแล้วก็หรี่แสงได้ด้วยมีแสงขาวแสงนวลแล้วก็แสงขาวนวลในตัวเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราออกจากบ้านนะครับเราก็ลืมปิดอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นลืมไม่รู้ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์หรือยังเปิดไฟหรือเปล่านะครับอุปกรณ์เหล่านี้จะตอบโจทย์เรามากๆเลยเพราะเราจะทราบสถานะการทำงานตลอดเวลาซึ่งจะอยู่ในมือถือของเราเลยนะครับง่ายด้วยปลายนิ้วสัมผัส ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่อย่างเรามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเชื่อมต่อทีละตัวนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่เดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปย่อยๆให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับอันนี้ก็คือปลั๊กทั่วไปนะครับที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะครับเวลาจะใช้งานก็เสียบนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์หรือบางรุ่นก็ไม่มีสวิตช์นะครับ ถ้าเราเสียบอะไรทิ้งไว้ที่บ้านแล้วเราลืมเนี่ยเราออกจากบ้านไปหรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆมันไม่ดีเลยนะครับมันอันตรายจะดีกว่าไหมครับถ้าจะมี smart plug ที่สามารถสั่งการได้จากทุกที่ทั่วโลกนะครับทราบสถานะว่าปลั๊กปิดหรือเปิดอยู่นะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายชนิดนะครับรองรับสูงสุดถึง สิบ แอมป์ ควบคุมการทำงานผ่าน wifi นะครับส่วนการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อด้วย wifi บวกกับ Bluetooth นะครับทำให้การเชื่อมต่อได้เร็วมากๆสั่งงานผ่าน Google ได้ด้วยนะครับใช้คำสั่งเสียงเปิด Smart Plug ปิด Smart Plug ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ Smart Plug นะครับของ Hitek หน้าตากำลังน่ารักเลยนะครับดูนะครับ นี่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับเชื่อมต่อกับ wifi ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน iHiTech ควบคุมการทำงานได้จากทุกที่ทั่วโลกขอให้เพียงเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับอีกทั้งยังสามารถตั้งเวลาได้ครับกำหนดการเปิดปิดของปลั๊ก ตั้งนับถอยหลังได้ว่าปลั๊กทำงานกี่ชั่วโมงถึงกี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดการทำงานนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายครับไปดูกัน อันดับแรกเลยนะครับไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iHiTech ตัวนี้นะครับเป็นรูปบ้านสีแดงๆ แล้วก็ลงทะเบียนใช้งานให้เรียบร้อยนะครับแนะนำให้ลงทะเบียนผ่านกับ Google นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้งานกับ Google Assistant สั่งงานผ่านระบบเสียงได้ด้วย ต่อไปก็ไปเปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เพราะว่าครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่านะครับ แล้วก็ไปเปิด Bluetooth นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Hitek ตัวนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ วันนี้มาเอา iPad มาให้ลองให้ดู จากนั้นนะครับ เพียงแค่ นำ Smart Plug ของ Hitek ตัวนี้นะครับ มาเสียบ เปิดสวิตช์ จากนั้นนะครับไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ บวกตรงนี้ นี่ครับ ก็จะเจออุปกรณ์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ Smart Socket เราก็แค่เลือก เชื่อมต่อครับ แล้วก็ย้ำนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ ก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เขาเขียนว่า Smart Socket เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Smart Plug นะครับ Smart Plug นี่ครับ แล้วก็บันทึก เสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟสถานะ นี่ครับ การสั่งทำงานก็กด นี่เปิดนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา ไฟอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบชาร์จกับเจ้าตัว iPad ตัวนี้ให้ดูนะครับ เสียบ iPad ให้เห็นไฟสถานะด้วยนะครับ จากนั้นนะครับดูนะครับ เลือกปิดนะครับ iPad ตัวนี้ก็จะไม่ชาร์จแล้ว เลือกเปิดนะครับ ก็จะชาร์จขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากเราได้ปลั๊กมาแล้วเนี่ย เราสามารถได้ปลั๊กที่สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ฟังก์ชันข้างล่างตรงนี้เขาดาว สามารถสั่งให้ทำงาน หนึ่งชั่วโมงแล้วปิด สามชั่วโมงแล้วปิด อย่างนี้ได้เลยนะครับ ดูนะครับ เขาดาวนะครับ ให้เปิดการทำงาน สอง นาที นะครับ ก็จะมีการนับถอยหลัง อีก สอง นาที ปลั๊กตัวนี้ก็จะปิดลง เดี๋ยวทำภาพเร็วนะครับ ตรงนี้จะตั้งเป็นชั่วโมง หลายชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ แต่เนี้ยจะให้เห็นภาพเร็วๆก็คือ สอง นาทีก็พอ เดี๋ยวดูนะครับ พอครบ สอง นาที ปลั๊กตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นที่ สอง นาทีเนี่ยครับ เรียบร้อย หยุดการทำงานแล้วนะครับ พอครบ สอง นาทีก็จะ power off มันแปลว่าเราสามารถตั้งค่าปลั๊กตัวนี้ให้ทำงานกี่นาทีก็ได้ กี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ นอกจากฟังก์ชัน เขาดาวตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีฟังก์ชันของ timer ครับ เราสามารถเข้าไปเพิ่มกำหนดการ อย่างเช่นวันอังคารให้เปิด กี่โมง วันพุธ เปิดปิดกี่โมงนะครับ ตั้งได้หมดเลย อย่างเช่นดูนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีให้เปิด power on นะครับ ทำซ้ำทุกวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกครับ เราก็จะได้เวลาได้แล้วครับ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ วันจันทร์อังคารพุธ ปลั๊กตัวนี้จะเปิดขึ้นนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆ ฟังก์ชันพื้นฐานก็อย่างนี้ครับ เปิด แล้วก็สั่งงานผ่านเสียงได้ด้วย เปิด smart plug นะครับ สั่งผ่าน Google ได้เลยนะครับ ปลั๊กก็จะเปิดปิดการทำงาน เดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็คือหลอดไฟนะครับ อาร์ จี บี บวกกับ ซี ซี ที นะครับ ซึ่งก็คือหลอดไฟที่เปลี่ยนสีได้ สิบหก ล้านเฉดสีนะครับ แล้วก็ ซี ซี ที ก็คือเปลี่ยนแสงได้ สาม แสงด้วย แสงขาว แสงขาวนวล แล้วก็แสงนวลครับ Daylight Cool White แล้วก็ Warm White นั่นเองครับ นี่เราไปดูกันนะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือมี อาร์ จี บี ซี ซี ที อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียง Google Assistant นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ มี timer ในตัว หรี่แสงได้นะครับ หรี่แสงผ่านแอป ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟน iOS แล้วก็ Android เชื่อมต่อผ่านระบบ wifi สองจุดสี่ จี ส่วนการเพิ่มอุปกรณ์ก็ง่ายมากนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อทั้ง wifi และ Bluetooth ทำให้การเชื่อมต่อเร็วขึ้นมากๆ มีฟังก์ชันไฟกระพริบตามจังหวะเสียงเพลงด้วยครับ นี่เราไปดูกันเลยนะครับ ดูหน้าตาของหลอดก็จะเป็นเหมือนหลอดธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนไปลองกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Hitek เป็นรูปบ้านสีแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แนะนำให้ลงทะเบียนด้วย Gmail นะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานควบคู่กับ Google Home แล้วก็ Google Assistant ได้ด้วย ใช้ Gmail สะดวกที่สุดแล้วครับ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ไปที่การตั้งค่านะครับ ซึ่งรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ไปที่ wifi นะครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Wi เชื่อมต่อกับเราเตอร์ wifi ที่บ้านเรานะครับ รองรับเครือข่าย สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อ Home wifi สองจุดสี่ จี อยู่ แล้วก็เปิด Bluetooth นะครับ จากนั้นไปเปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Hitek ครับ จากนั้นที่ตัวหลอดไฟนะครับ เปิดสวิตช์สามครั้งนะครับ ให้หลอดไฟเข้าสู่สถานะการเชื่อมต่อ ซึ่งทำเพียงครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นใช้งานได้ตลอดไปเลยนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม หลอดไฟจะกระพริบขึ้นมาแบบรัวๆแล้วนะครับ กระพริบไวอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่แอปพลิเคชันเมื่อกี้ Hitek นะครับ ไปที่เพิ่มอุปกรณ์ นี่ครับ แอปก็จะเจอหลอดไฟโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็แค่เลือกติดตั้ง แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ใส่รหัส wifi นะครับของบ้านเรา ซึ่งเป็น wifi สองจุดสี่ จี นะครับ ย้ำเลยนะครับ จากนั้นนะครับ หลอดไฟก็จะทำการเชื่อมต่อกับระบบ wifi ที่บ้านนั่นเองครับ รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถไปตั้งชื่อได้ครับ นี่ชื่ออุปกรณ์เราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หลอดไฟ ห้องนอน นี่ครับตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับบันทึกครับ เรียบร้อยก็จะได้ชื่อหลอดไฟห้องนอนครับเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นนะครับเราสามารถสั่งงานหลอดไฟนี้จากได้ที่ทั่วโลกเลยทราบสถานะด้วยนะครับว่าหลอดไฟปิดหรือเปิดการทำงานอยู่ อันนี้คือการสั่งปิดนะครับ และอันนี้ก็คือการสั่งเปิด แล้วก็สามารถนะครับหรี่แสงได้อีกด้วยนะครับดูนะครับ หรี่แสง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับอุณหภูมิของสีได้ด้วยครับอันนี้คือสี warm white นะครับสีนวลนั่นเอง ตรงนี้ก็คือสี cool white นะครับสีขาวนวลแล้วก็ตรงนี้คือสี daylight นะครับ สีแสงขาวนะครับ ซึ่งแล้วแต่เราเลยนะครับบางวันเราก็อยากปรับเป็นสี cool ก็ปรับได้เลย นะครับอยากปรับเป็นแสง warm ได้หมดเลยนะครับนอกจากจะมีสามแสง warm white cool white daylight แล้วนะครับยังสามารถปรับสีนะครับอย่างนี้ได้อีกด้วย สีแดงสีเขียวสีชมพูสีเหลืองสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมีหมดเลย นะครับ แล้วก็มี การปรับตามค่าต่างๆที่เขาให้มาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศในการอ่านหนังสืออันนี้บรรยากาศในการทำงาน อันนี้คือบรรยากาศในการสังสรรค์นะครับหลอดไฟก็จะกระพริบ ไปตาม อัตโนมัติเลยนะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันที่สำคัญตัวนี้นะครับคือ Music นะครับตัวนี้ เสียงที่เข้าผ่านไมโครโฟนนะครับ ก็จะไปสั่งหลอดไฟให้ เป็นสีต่างๆขึ้นมาเลยนะครับโดยอัตโนมัติตอนนี้เหมาะเลยนะครับกับงานปาร์ตี้สังสรรค์ต่างๆหลอดไฟก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะเสียงที่เข้าสู่ไมโครโฟนนั่นเองนะครับอย่างเช่นในห้องคาราโอเกะในห้องบันเทิงในห้องสังสรรค์ต่างๆ